เป็น signature ของเขาเนาะ ดีอ่ะ ข้นมากคือ ดีอ่ะ อร่อยกว่าของฉันอีกอ่ะ คือดี ดี ดี สวัสดีทุกคนอุ้ยผม อีกละมีปัญหาเรื่องผมทุกคลิป สวัสดีทุกคนเนาะตอนนี้เล้งก็อยู่ที่Oxford Street Carnaby Street นะฮะก็กำลังจะไปที่ร้านขนมชื่อดังร้านหนึ่งซึ่งเล้งก็ไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าเซดหรือเปล่าหรือซาอิดหรืออะไรก็คือไม่แน่ใจเพราะ <laughs> ไม่เคยมาพอดีว่าเพื่อนอะอยู่ดีๆคุณเพื่อนนะส่งลิงก์ TikTok มาให้ว่าเคยมีคนไทยมาเที่ยวที่นี่ใช่ไหมแล้วก็เขาบอกว่าร้านเนี้ยดีมากแล้วเขาถ่ายวิดีโอแบบว่ามีช็อกโกแลตราดเค้กแบบ ฟุบฟับฟุบฟับอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเฮ้ย น่ากินมากเลยแบบว่าเอ้ยแล้ววันเนี้ยเราไม่มี plan อะไรด้วยใช่ปะก็เลยว่าจะไปลองที่ร้านนี้ดูเนาะโดยที่เล้งมาเนี่ยคือเล้งมาที่สถานี Oxford Circus เนาะแล้วก็ เดินผ่านทะลุ Carnaby Street มาแล้วก็น่าจะเลย Carnaby Street ไปแค่นิดเดียวเองเนาะก็จะถึงร้านแล้วนะก็เดี๋ยวตามเล้งไปละกันเนาะอ่ะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดู ฮัลโหล ก็คือหน้าร้อนอ่ะเนาะทุกคนต้องมาเข้าคิวซื้อ Ray-Ban อู้สวยจังเลย ฮะ อ๋อ ถึงแล้วทุกคนโอ้แต่หามุมไหนดีวะ อันนี้ก็ย้อนแสง อันนี้ก็คือจ้ามาก ถึงที่ร้านแล้วนะทุกคน ตอนนี้มาถึงก่อนเวลาประมาณ 15 นาที ก็เลยเดี๋ยวถามก่อนว่ามีโต๊ะไหมเนาะ ถ้าโชคดีก็จะได้เข้าไปเลยตอนนี้ ให้คุณแฟนไปหาโต๊ะอยู่ Antica Fabbrica del Cioccolato Roma ได้โต๊ะด้วยคุณผู้ชม ขอใส่มาสก์ก่อน ก็คือใส่มาสก์แค่นี้นะ <laughs> เรามาดูเมนูกันนะฮะ อันนี้จะเป็นไวน์เนาะ เครื่องดื่ม ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่หรอก แล้วก็ นี่ อันนี้เป็น เครื่องดื่มเหมือนกัน แต่ว่าเป็นมีเหล้า แล้วก็มีเป็นเนี่ย drink hot chocolate อะไรพวกนี้เนาะ ก็คืออันนี้จะเป็น แอลกอฮอล์มากกว่า drunk hot chocolate น่าจะไม่เหมาะกับเรา น่าจะเป็นอันนี้ <laughs> อันนี้แหละเหมาะกับเราเนาะ ก็จะมีเนี่ย เป็น signature ของเขาเนาะ Said Hot Chocolate นะฮะ แล้วก็มี Coffee Latte ต่างๆ ราคาถือว่าไม่แรงนะ อยู่ที่ประมาณ 3 ปอนด์ 4 ปอนด์ พวกเนี้ย ก็โอเคอยู่ เนาะ อันนี้เป็น patisserie เนาะ homemade เครปต่างๆ แพนเค้ก นะ ตอนนี้มาเห็นเมนูของคาวก็น่ากินเช่นเดียวกัน ก็เลยว่าเดี๋ยวจะสั่งของคาวด้วย ก็กูก็คืออิ่มเลยนะ ไม่ต้องไปที่อื่นแล้วนะวันนี้ อิ่มแม่งตรงนี้แหละนะ <laughs> อันนี้ให้ดู ก็จะมี bread ต่างๆเนาะ มี cheese board มีพาสต้า พานินี่
You gonna get something?
เดี๋ยวขอเลือกก่อนเนาะว่าจะกินอะไร <laughs> น่ากินไปหมดเลย เครียดมากนะฮะ โห เลือกของกินคือเครียดมาก กินอะไร กินอะไร
Gonna have panini.
อ๋อ โอเค What did you order?
Mozzarella, Parma ham, tomato, basil, panini. Very simple.
谢谢。Sure. Okay.
ของเล้งเนาะเป็น พาสต้าเหรออาราเบียต้าเนาะก็คือเป็นมะเขือเทศแล้วก็มีพริกด้วยอะไรอย่างเงี้ย ได้ครับ อืมมีพาเมซานชีสด้วยเอ้ยเขาใส่ถ้วยเย็นมาด้วยอ่ะให้มันไม่แบบไม่ melt แต่ไม่ละลาย อืมกลิ่นดีอ่ะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
พอแล้ว
ลองกัน อืม เส้นคือ al dente มากแล้วก็ ครีมอ่ะดูอย่างนี้เหมือนแห้งๆใช่ป่ะแต่ไม่แห้งคือ ซอสแบบฉ่ำฉ่ำมากอะแบบ มีความแบบเคลือบเส้นหมดแล้วก็มีความแบบเข้มข้นของมะเขือเทศมากๆคือเราก็เคยทำนะเมนูเนี้ยแต่มันมีความรู้สึกว่าทำไมเขาทำแล้วมันเข้มข้นดีจังเลยเลยเนี่ยคำ อร่อยอร่อย อร่อยมากเดี๋ยวมากินก่อนนะ อืม คืนนี้จุกตายแน่ๆ ทุกคนเรามาลองนี้กันก่อน ตอนนี้ก็คือไม่เห็นเค้กแล้วเด้อ เข้มไปหมดเลย โอ้ย <laughs> คือแบบมันข้นอยู่ในปากมากเลยอะใครที่แบบชอบช็อกโกแลตสายแบบข้นๆเข้มๆนะ เค้กจริงๆ <laughs> เอาจริงๆนะเค้กไม่ต้องราดอะไรอะก็อร่อยอยู่แล้วเว้ยคือแบบมันเข้มข้นมากมีความหยด อืม แล้วความ salted caramel ที่อยู่ข้างล่างอ่ะมันก็คือความเข้มข้นอยู่แล้วอะแล้วแบบเจอซอสราดเข้าไปอีกคือแบบ ฟิน อยู่มา3 ปีไม่เคยลอง <laughs> พอเพื่อนส่งมามาลองเลย อืม คือดี ดี ดี ดีมากดีมาก อันนี้ของฟิลิปเนาะเป็นกาแฟช็อกโกแลตแล้วก็ไอติมเนาะ อร่อยมาก อร่อยกว่าของฉันอีกอะ So affogato เนี่ยเขาเรียกว่า affogato นะทุกคนถ้าใครมาสั่งนี่นี่นี่ให้ดูข้างในจะเป็นแบบนี้ อืม เดี๋ยวเล้งขอลอง hot chocolate ก่อนว่าเป็นยังไง นี่เป็น hot chocolate นะทุกคน ข้นมากคือแบบดีอ่ะ คือเป็นช็อคโกแลตที่ช็อคโกแลตจริงๆอ่ะ ขอกินก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวตอนจบให้ดูว่าทุกอย่างแบบอะไรเป็นยังไงเนาะ สั่งเยอะเกินอ่ะสั่งเพื่อคุณผู้ชมไม่ได้อยากกินหรอก นี่ไม่ได้อยากกินเลยเนี่ยสั่งเพื่อคุณผู้ชมตอนนี้ ทุกคนเล็งว่า มันอร่อยนะ คุณภาพช็อกโกแลตก็คือดีดีเลยอ่ะเออแบบคุณภาพคือให้ผ่านเลยแต่อาจจะ มันด้วยความที่เล้งอาจจะเป็นคนไม่ค่อยกินขนมหรือของหวานเยอะส่วนมากเล้งจะชอบกินอาหารแบบนึกออกไหม savory ที่แบบเออเป็นอาหารเป็นมื้อขนมอาจจะไม่ค่อยแต่ว่าอ่ะถ้าโอเคมีร้านดังๆอะไรอย่างเงี้ยเล้งก็จะมาลองกินดูแล้วก็เล้งอาจจะเป็นคนไม่ชอบกินหวานจัด มากนักอะไรเงี้ยจะชอบหวานละมุนละมุนอะไรเงี้ยร้านนี้อาจจะหักตรงที่ หวานไปนิดนึงไปนิดนึงแต่ว่าคือจริงๆอ่ะเล็งว่าสั่งแค่อย่างเดียวอย่างเช่นถ้ากิน hot chocolate ก็คือ hot chocolate อย่างเดียวจบคือแต่เล้งอะสั่งเค้กมาด้วยเพราะเล้งอยากรู้ว่าเค้กดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเครื่องดื่มดีไหมคืออยากเปรียบเทียบดูแต่ก็พบว่ามันเยอะเกินไปสำหรับ portion ของคนนึงอ่ะเออเล้งก็เลยแบบคิดว่าถ้าใครมาเนาะก็คือสั่งอย่างเดียวพอแล้วก็ อยากเครื่องดื่มเอาเครื่องดื่มไปอย่างเงี้ยอย่าสั่งสองอย่างคือ จุก แต่ที่อย่างที่บอกคือคุณภาพของช็อคโกแลตอะดีดีจริงๆเนาะนะโอเคก็เดี๋ยววันนี้เล้งลาไปก่อนละกันเนาะใครชอบให้เล้งทำวิดีโอออกมา กินนู่นกินนี่ที่ลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครที่ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะเล้งทำวิดีโอแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยก็กดไลค์กด Subscribe กดกับกระดิ่งไว้ได้นะจ๊ะก็เดี๋ยวส่วน ราคากับ แผนที่ map เนาะเดี๋ยว location หรือว่าเว็บของร้านเนี่ยเล้งจะทิ้งไว้ให้ใน description box ข้างล่างละกันเนาะทุกคนก็ใครมีโอกาสมาอยากไปตามมาตามความฉ่ำแบบนี้ก็ <laughs> ตามกันได้เลยเนาะวันนี้เล้งไปก่อนแล้วทุกคนเนาะก็ขอให้มีความสุข ฟินไปกับเล้งละกันเนาะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย